เลขกะผีมาบอกเขาว่าจั่งซี้
เอาผีทางไหนล่ะแม่ไพ่
เขาแต่ว่าผีหน้ามาบอก
คน
826งวดบางหันเขาว่า044
โอ้
เขาบ่ได้ซื้อแล้วว่า
งวดว่าหันเข่า044
แม่นงวดนี้เขาบ่บอกเขาบ่บอกอีกแล้วเขาว่า
โอ้สามตัวเลยครับ
ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อครับท่านผู้ชม
826ระวังสิ
826
อุ้มลูกมาพร้อมนะว่า
โอ้
มานี่งวดนี้คันบ่ซื้อเขาว่าสิมาหักคอเขาว่ามันสิถือเขาว่า
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาคุณพ่อหมอนเนาะแต่ว่า เพิ่นบอกว่ามีแม่ไพ่ผู้หนึ่งที่ว่า บ่แม่นฝันนะครับท่านผู้ชมมีคนมาบอกเพิ่นว่างวดที่ผ่านมานี่ผีแม่ลูกอ่อนมาบอก เลข044เข้า3ตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้มาอีกว่าซั่น มาบอก3ตัวบอกถือว่านี่บ่มีคนซื้อเพิ่นว่า คันบอกถืองวดนี้คันไผบ่ซื้อนี่เพิ่นสินำหักคอเลยเพิ่นว่าซั่นเนาะเอาแต่ว่าเรื่องราวจะเป็นจังไดตัวเลขจะเป็นตัวใดบอกพิจารณาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าพอเที่ยงว่าถ้าได้ยินตัวเลขแล้วซื้อไว้จักเล็กจักน้อยก็ดีเด้อครับท่านผู้ชมบ่แน่เด้หาผีเพิ่นมาให้โชคอีกครั้งหนึงก็เป็นไปได้เนาะฉะนั้นแล้วเราก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม ตัวเลขมี3ตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชมสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้อง ไปสอบถามกับแม่ไพ่เนาะครับผมเนาะที่พอเที่ยงตามหางวดที่ผ่านมานั่นครับผม งวดผ่านมาก็มาตามหาคือกันแต่บ่เจองวดนี้ถือว่าโอกาสดีครับมาหาพ่อหมอนเจอกับแม่ไพ่พอดีเลย ไปครับท่านผู้ชมบ่หลายอย่าห่างเดี๋ยวไปฟังมึงชัดๆครับ แม่ไพ่ว่าเลข3ตัวที่พี่แม่ลูกอ่อนมาบอกนั่นเป็นเลขตัวใดชุดใดไปฟังชัดๆจากปากแม่ไพ่เลยครับผม
แม่ไฟสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ แม่ไพ่เนาะกำลังกินข้าวครับผมท่านผู้ชม
คุณแม่ไฟ
สวัสดีครับแม่ไพครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
คุณแม่ครับสวัสดี
จ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่
อยู่น้ำกันนี่แหละครับมอง
เป็นตาแซ่บตาแซ่บตา
เลขแม่น
แซ่บตอนตำบักหุ่งเนาะบ่มากิน
หมกฮุงครับผม
ตำบักฮุ่งอาจารย์
น้ำกันเนาะ
เอาแบบเรียวๆเด้ครับท่านผู้ชมเพิ่นมาเกี่ยวข้าวพอเที่ยงก็นำมา ได้ยินจากชาวบ้านว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นครับผมฝันได้ตัวเลขเป๊ะๆเนาะ งวดที่ผ่านมาบ่แม่นได้นำกันอยู่บ่ครับ อัน พ่อหมอน
พ่อใหญ่หมอนบ่ได้ซื้อน้ำเพิ่น
บ่
เพิ่นไปซื้อน้ำอยู่บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่น
โอ้เนาะ บ่ได้ซื้อนำพ่อหมอนเลยเลข
แต่ว่างวดนี่เขาว่านั่นเขาเว้ามานั่นเขาว่าอัน826เลขกะผีมาบอกเขาว่าจั่งซี้
40 โอ้ยหยังก็ 044 เอาผีทางไหนล่ะแม่ไพ่
เขาแต่ว่าผีหน้ามาบอก
คน
826งวดบางหันเขาว่า044 เขาบ่ได้ซื้อแล้วว่า
โอ้
งวดว่าหันเข่า044
แม่นงวดนี้เขาบ่บอกเขาบ่บอกอีกแล้วเขาว่า
โอ้สามตัวเลยครับ
ขออนุญาตตั้งกล้องเด้อครับท่านผู้ชม
826ระวังสิ
826
อุ้มลูกมาพร้อมนะว่า
โอ้
มานี่งวดนี้คันบ่ซื้อเขาว่าสิมาหักคอเขาว่ามันสิถือเขาว่า
โอ้
ลูกน้อยๆผู้อุ้มมานั่นก็บอกผู้อันนี้ว่า อัน
ผีผู้ชายหรือผีแม่ยิ่ง
พี่ผู้หญิงอุ้มลูกมา
อยู่ใส่ละเพื่อนไผละมา
เอาบ่แม่นเขาเจ้าเว้าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเว้าให้ฟัง
เป็นไผละมาอีกนั่น
บัดนี้ลูกน้อยๆมา
ฮะ
พูดมาอีกแล้วคุณมาเอาเลขอีกแล้วครับคุณ
721 ไผล่ะ
คือชื่อเสียงดังแท้
เออชื่อเสียงดังมาอีกแล้วทั้งคุณ
ไม่ไผล่ะ แล้วท้อง
คนนี้แล้วนี่แล้ว มาครับเชิญเชิญครับทั้งพี่ครับ
เขาว่า721น้อยๆนั่นว่า
น้อยๆ
น้องน้อยๆอยู่เอวนั่นว่า721
โอ้
ไปหา
ครับ
แม่นั่นบอกว่าอัน826น้อยๆ
ท้องบ่
8
ก็เลยว่าอย่าลืมซื้อ721ว่าซั่น
721 826
แม่น แม่น
ครับผมท่านผู้ชม
แกงตัวนั้น
บ่แม่ไพ่หูจักบ่แม่นผู้ใดเพิ่นเว้าสู่แม่ไพ่ฟังครับผม
มากินข้าว
เห็นเขาเจ้าเว้ามา
โอ้เห็นเขาเจ้าเว้ามา
แม่นเขาเจ้าว่างวดบ่หันเขาเจ้าถือ
โอ้งวดนึงหันเขาเจ้าบอก 044 เลย
เอาตั้งกล่องก็จ้างก็เลือกไปหิวข้าวไปกินข้าวเนาะ
แม่น 044หันบ่ได้เอาว่าซั่นงวด้นี้แล้วว่ามีผู้หญิงอุ้มลูกมาผู้เก่าหั่นล่ะ
โอ
ผู้เคยบอกเขานั่น
ผู้เคยบอกเขานั่น044นั่นล่ะแล้วว่างวดนี้มาบอกอีก ว่าคันงวดนี้คันบ่ซื้อ คันบ่ออกนั่น826นั่น แล้วว่าหยังก็ คุณไง
สิไปหักข้อที่บ่
สิหักข้อถิ่มแล้วว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อแล้วว่าบอกถูกอยู่ระหว่างสิ
โอ
บอกเขาหังบ่
้
เออบอกเขาบ่เอาจักบาทมาหันระหว่างสิ
เอา
คันบ่ซื้องวดนี้สินำไปหาข้อเลย
เออสินำมาหักคอเลยแล้วว่า
เพราะบอกถือ3ตัวตรงๆก็บ่เอา
โอ้ย ในเออ น้อยๆนั่นก็ได้อยู่เอวนั่นก็เลยว่าอย่าลืม721เด้อน้อยๆก็เว้าเป็นได้ดอกอันนี้ว่าซั่น
เอ้ยครับครับเป็นตาเสียบครับตำบักฮง
เออ
เข่าแล้วนี่เลขเข่าแล้วนี่กินตำบักฮงเผ็ดๆนำนี่ครับ
แซ่บอยู่ค่ะมันน่ะเผ็ด
โอ้
ครับผม
อันนี้เป็นคนที่เว้าสู่แม่ไพ่อีกต่อหนึ่ง
ใช่หมดใช่
แม่นค่ะ
บ่แม่นแม่ไพ่ได้ยินเอง
บ่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่ว่า044นี่เขาเจ้าถือกี่ดีบ่ครับ
ถืออีหลีแต่ว่าเขาเจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าวาจั่งสิบ่คิดว่ามันสิออก
อ๋ อครับผม
กับผู้เก่าน่ะมาบอกระหว่างสิ
มาเปิดน้ำให้แม่กินนะเนาะ
อ๋อ ก็เป็นผู้เก่ามาบอกงวดนี้
เปิดน้ำให้แม่กินนะ
แม่น
เนาะ
เออเดี๋ยวจะ
เขียน
ครับเออ
ไปเอากันละ
คันบ่ซื้อก็สิเสียดายคือว่านะบ่
ลมดีครับ
แม่นก็ลองซื้อ
แอมเนาะระวังเด้อ
ค่ะ
เบิ่งแน่นะ826เพิ่นว่าอย่าลองซื้อเบิ่งในงวดนี้ล่ะ
FC ครับ
อ้าว
ระวังสิ
ครับ
คุณแม่เพิ่นย้ำให้แล้วเนาะครับ
ค่ะ
ค่ะ
FC เนาะ
ค่ะ
ไปหามากูหมองกูบอนนี่มีตัวอะไรดีอยู่ทางไหนเด้อ
ค่ะ
นี่ละอยู่นี่ละครับนี่
นี่ล่ะครับอยู่นี่ล่ะ3 ตัวตรงๆอยู่ก็อยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่ละครับ
อยู่กับคุณแม่ไพ่นี่แหละค่ะ
เนาะ FC เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขให้แคปหน้าจอครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
ค่ะ
FC
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เพิ่นกำลังกินข้าวครับ ครับผมแซ่บตำบักหุ่ง
ตามหงอยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะ
เจียวเข่าร่มดีครับตรงให้ตรงหน้าอีสานบ้านเฮาครับ
เป็นเขาเจ้าว่าเป็นผีตัวเก่านี่บ่ครับเพิ่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าว
เป็นผีตัวเก่าค่ะ
มาบอก ที่เพิ่นบอก 044นั่น
เอากระติกน้ำเด้อหนู
แม่น
สิขึ้นตัวเลข
ผู้เก่านั่นนะมาบอกงวดนี่บอกอีกแล้วว่าซั่น
826
826ผู้น้อยๆอยู่เอวนั่นก็เลยบอกว่าอย่าลืม 721เด้อว่าซั่น
มึงพากันเอาเกียวมาอยู่บ่นี่สู มึงพากันเอาเกียวมาอยู่บ่นี่
ครับผม
ฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้
โอ้บอกง่ายๆนี่เป็นผีแม่ลูกที่สันแม่น
มาติดตามตัวเลขครับ
แม่นค่ะ
บ่ ผีแม่ลูกอ่อนจังซี่เนาะ
แม่นผีแม่ลูกอ่อนอุ้มลูกมา
โอ้ยครับผม
ถูกทั้งหมู่บ้านครับถูกทั้งหมู่บ้านเนาะครับเนาะ
เนาะ
เมื่อนี้เพิ่น
คันได้ยินแล้วบ่ซื้อก็ระวังเด้อ
แล้วว่า
FC
ตรงไห้ตรงหน้าเลยครับ
ค่ะ
FC
ลองซื้อเบิ่งแหน่
เนาะเพื่อไว้
ผีมา
บัดห่าเพื่อถือกมาเพิ่นสิว่าแม่น
เนาะ
ลูกมาบอกเลข 3
ความเพิ่นตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
เออบ่หลายก็น้อยเนาะแม่ไพ่เนาะ
แม่นค่ะ
คือเผ็ดดีแหละ
เอานะครับผมเนาะ
ค่ะ
บ่ถือมื้อนี้มันสิถือมื้อใด
826 826กับตัวไหนก็เล็กน้อยผีเล็กน้อยเพิ่นบอก 721
721 น้อยๆน้อยๆอุ้มมานั่นเว้าอยู่เอวว่า721เด้อว่าซั่นอย่าลืมนำว่าซั่นจังซี่
โอ้ครับผม
สองคู่นี่ล่ะ
ครับเอานะครับผมเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ไพครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ยินแล้วก็ต้องอันนี้เด้อครับท่านผู้ชมต้องซื้อเด้อครับบ่ซื้อเสียดายเด้อ
อัน
ซื้อลองมึงแน่บ่ซื้อหลายก็ซื้อน้อยจัง
ผี
ครับ
ซี่นะ
ผีมาอุ้มลูกมาบอกกันตัวไหนก่อนครับ
826เพิ่นว่า
826
แล้วก็721เล็กน้อยนั่นบอกอยู่เอวนั่นบอกว่า
งว
ครับ
721เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
คัน
อืม
งวดก่อนเขาก็บอกเขาแม่นบ่คะ
บ่ซื้องวดนี่สิ แม่นค่ะ
อิหยังก่อนครับ คันถาบ่ซื้องวดนี้เป็นหยังครับ
เพิ่นจะมาหาขอ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาข้อเบิ่งเป็นหยังคือบ่ซื้อว่าซั่น
อื
บอก
ครับ
เรา
ม
ถูกเป็นหยังจังบ่เอาจังซี่นะ
บอกแล้วบ่เอา
โอ้บอกแล้วบ่เอา
แม่นค่ะ
บอก044แล้วบ่เอา
บอก 044บ่เอา
อืม
อืม
ก็เลยว่างวดนี้สิมาบอกอีกมาย้ำอีกอะนะ
ครับ
ว่า82 826ว่าซั่นคัน
อืม
ผู้น้อยๆอยู่แอวก็ได้บอกว่าบอกขึ้นมาว่า721นำเด้อน้อยๆได้ว่าซั่น
อ้าว 721นำ
แม่นค่ะ
721เลข3ตัวครับ
เลข 3ตัวว่า
ครับ
สอง
ทั้งสองหาง
แม่นค่ะ
ครับผมอุ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเข้าตรงๆเลยครับผมตามบักฮง
งวดก่อนกับเขาตรงๆเลยเนาะขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมอย่าลืม
ชมตัวเลขของคุณแม่ไพ่เนาะบ่แม่นความฝันเด้อครับท่านผู้ชมเพิ่นได้ยินเขาเว้ามางวดก่อนผีแม่ลูกอ่อนคนนี้เพิ่นว่าคนเนาะแต่ว่าผีที่ว่าเป็นตัวบ่เนาะ ผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นมาบอก044มีคนฮู้จักอยู่แต่บ่ซื้อจักคนว่าซั่น งวดนี้มาบอกอีกว่าซั่น826 826ซื้อเอาเด้อบ่ซื้องวดนี้คันมันออก826สินำมาหักคอได้คันบ่ซื้อเพิ่นว่าบอกถึก3ตัวตรงๆเป็นหยังคือบ่เอาเพิ่นว่าแต่ว่าลูกเพิ่นลูกน้อยเพิ่นอยู่แอวนั่นครับปากขึ้นมาเว้าขึ้นมาว่าอย่าลืม721นำในเด้อเพิ่นว่า เออ คือเป็นเลข2ชุดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอ้าวบ่ว่ากันครับท่านผู้ชมไผมักชุดใดก็ลองพิจารณาเอง826นี่เป็นเลขผีเมรุอ่อนงวดก่อนเพิ่นบอก044ครับผม แล้วพอเที่ยงก็นำตั้งแต่งวดก่อนนี่ครับนำหาแม่ไพ่แต่ว่าบ่เจอเพิ่นงวดก่อนมื้อนี้ก็เลยได้ยินว่าเพิ่นมาเกี่ยวเขาอยู่นี่ก็นำมาหอดตรงหน้าเนาะครับผมเนาะอ้าวท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้มีโชคใหญ่เด้อครับถ้าท่านผู้ชมซื้อ826ให้เขา3ตัวตรงๆ หรือว่า721ก็ให้เป็น3ตัวตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่1เนาะครับผมเนาะแต่ว่าท่านใดซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถือรางวัลที่1ให้มีเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงจะขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้าง
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้งาช้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็นนี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทินโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บ้านสาธิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา